ชุมพรเขาบอกว่ามันเป็นความช้ำอกช้ำใจของเจ้าของโฮมสเตย์ที่หนึ่งเอากล้องวงจรปิดเหตุการณ์มาให้ดูบอกว่าที่ร้านเนี่ย ถูกลูกของนักการเมือง พฤติกรรมคือเข้ามาลักทรัพย์แต่ที่มันช้ำใจไปกว่านั้นคือคนเป็นแม่ไม่ได้ห้ามลูกแต่มาช่วยลูกในการขโมยของแล้วก็พาหนีด้วยคุณผู้ชมเนี่ยฮะมีกล้องวงจรปิดจับภาพตอนที่คนก่อเหตุเนี่ยงัดบ้าน งัดเสร็จปั๊บแล้วก็ยืนสูบบุหรี่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะฮะ เนี่ย ช่วงจังหวะงัดเลยแล้วสักพักหนึ่งจะเห็นว่าแม่ของคนก่อเหตุ มาส่องไฟที่ทางให้ นี่เดินมาละดูนะฮะ ถือไฟฉายอยู่ในมือหนึ่ง ดู แทนที่จะมาห้ามลูกมาส่องไฟให้จะได้สว่างสว่างกลัวลูกเดินสะดุด กล้องวงจรปิดมุมถัดมาก็จะเห็นว่าตัวแม่เนี่ยจูงมอเตอร์ไซค์มารอลูก อ๋อลูกกำลังขโมยของอยู่ใช่ไหมอ่ะ เอามอเตอร์ไซค์มาจอดสตาร์ทรถรอแล้วพอลูกหิ้วข้าวของที่ไปลักทรัพย์เข้ามาจากโฮมสเตย์ก็เอาผ้ามาให้ลูกเนี่ยห่อเอาไว้ซึ่งเราวงแดงเอาไว้ให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม เนี่ยเอาผ้ามาคือเดี๋ยวจะไม่มีอะไรห่อเดี๋ยวมันจะประเจิดประเจ้อเกินไป ดูเสร็จปั๊บนี่ส่งของกันเรียบร้อยเอาไปห่อให้เรียบร้อยนะลูกแล้วพอลูกห่อของเรียบร้อยเดินมาแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปกับแม่แล้วก็หลบหนีไปเลยคุณผู้ชมแล้วคุณสุวัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าแจ้งความดำเนินคดี แทนที่ตำรวจจะเอาผิดคนเป็นแม่ด้วยตำรวจบอกคือทำสำนวนมาบอกว่าแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีเจตนา ไม่มีเจตนาเลยแค่จะมารับลูกกลับบ้านเท่านั้นเองตอนนี้ดำเนินคดีแค่คนเดียวอ้าวแล้วคนเป็นแม่แบบนี้จะปล่อยทิ้งเอาไว้ใช่ไหม
แล้วผมบอกถ้าไม่มีเจตนาจริงๆอ่ะ เอาง่ายๆว่าพอขโมยต้องเอาของมาคืนตอนตอนรุ่งขึ้น
ครับครับ
แล้วก็ร้อยเวรยังบอกผมอ้าวแล้วคุณรู้กฎหมายด้วยเหรอคุณเรียนกฎหมายด้วยเหรอ ผมว่าดูแล้วมันผิดปกติเนาะ แล้วหลังจากนั้น
เข้าข้างฝั่ง
เข้าข้างฝั่งนู้นแล้วก็อย่างกรณีที่ว่าเข้ามาอ่า เข้ามาถ่ายเหตุถ่ายภาพตอนที่เขาจะส่งเรื่องส่งส่งส่งอัยการอะเนาะ
ครับครับ
เขามาสายเรื่องผมก็เขาพูดตอนนี้ผมก็ค้านไปอีกเขายังพูดขู่เลยที่ว่าจริงๆแล้วคดีเนี้ย ไม่ฟ้องทั้งสองคนยังได้เลยซึ่งมันมันดูแล้วมันผมว่ามันผิดปกตินะ
ครับ
ผิดปกติมาก
โอ้โหแล้วตำรวจบอกว่า เนี่ยคดีแค่นี้จะไม่ฟ้องทั้งสองคนก็ได้เอ้า แล้วยังไงอ่ะเราจะปล่อยไว้แบบนี้ อ่ะไม่ว่ากันคุณผู้ชมเรื่องนี้มาขอความช่วยเหลือจากสื่อแล้วนี่คือหลักฐานชัดๆให้สังคมได้รู้ว่าคนเป็นแม่เข้ามาห้ามลูกเข้ามารับลูกกลับบ้านหรือเข้ามาช่วยลูกขโมยของพักแป๊บเดียว
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ